แอร์แฟตเหลือเกิน
เอาเริ่มเลยครับพี่
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับรายการประทีปพาอร่อยนะครับ ทางทีวีช่อง สิบเก้า ไทยนิว วันนี้เรามาสัมผัสบรรยากาศกับอาหารอร่อยที่ร้านกีตาร์ ดอท คอม อยู่ที่บ่อถ้ำรู้จักไหมครับบ่อถ้ำอยู่ตรงไหน บ่อถ้ำเขาว่ามีถ้ำอยู่ในบ่อ แต่วันนี้เรามาสัมผัสรสชาติอาหารอร่อยกันก่อนกีตาร์ ดอท คอม มันคือเป็นผับนะครับ มีนักร้องหนุ่มหล่อนะครับ
เออไม่ใช่
เต้เต้
ไม่ใช่
แนะแนะแนะนำเมนูอาหารหน่อยครับ
วันนี้นะครับก็ทางเจ้าของร้านตอนนี้ไม่อยู่ไปซื้อเหล้า
จานแรกจานแรกครับจานแรก
นะครับก็แนะนำมาอาหารจานแรกครับ อันนี้คือ
ยำวุ้นเส้น
นางพญาผมขาวยำวุ้นเส้นนะครับ แต่ยำวุ้นเส้นที่นี่
ของ
ดูสีสันนะครับจะน่าทานกว่าร้านอื่น
มีปลาหมึกด้วย
เดี๋ยวผมทานเลยแล้วกันนะครับ
ลองลองซิมเบิ้ง
คลื่นมีคลื่นเลยวะ
ไม่ผิดหวังปลาหมึกนึกว่าเหมือนที่นี่อยู่ชายทะเลเลย แต่ไม่ใช่ครับมันสดเพราะส่งทุกวัน รสชาติเปรี้ยวหวานสามรสต้องอันนี้ครับ
ไปดูลูก
ถ้ามาอย่าลืมสั่ง
แล้วก็มา
เหรอ
เอามาจานที่สองเลยดีกว่าครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้ลาบหมูนะครับ
อันนี้ลาบหมูครับ
ลาบหมู
แจ๊ในกระเป๋า
ไม่ ผมไม่ใช่ชาคิดนะครับ แต่ว่าสไตล์คล้ายกัน
ทำไมไม่ค่อยได้ยินเลยวะ
อืมได้รสชาติครับ ไม่เปรี้ยวจัด ไม่เค็มจัด
เฮ้ย
รสชาติจะเป็นกลางนะครับนี่คนบ่อถ้ำ
รู้ไง
เรียกแค่ว่า
จะอมหวานนิดนึงครับ
ถึงแล้ว
จืด
ถึงถึงกันสักพักด้วย
ขี้เมาครับกินหวาน เอ้ย
<laughs> ขี้เอาครับ
ขี้เมากินเผ็ดครับ
ขี้เอากินเผ็ดขี้เอากินหวาน
อันนี้แม่ครัวรับเชิญด้วยเปล่า
ไม่ควรรับเชิญครับ
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ตับหวานครับในเมนูแนะนำแต่ตับหวานตับเราจะนุ่มมากครับ
ตับใต้สะดือป่ะครับ
ถั่วต้มครับ
ไอ้หวังฝรั่งหรือว่าเช้าอ่าอ่าอ่า
อืม
เองรับรับเต้
เหมือนไปกินที่ยโสธรเลยครับ ตับหวานหวานจริงๆครับ สุดยอด
แล้วช้อนก็ไม่เอามา
อันนี้อะไรครับเนี่ย ปลาอะไรครับ
ปลานึ่งมะนาวครับปลานึ่งมะนาวดูปลาตัวใหญ่
ปลาหนึ่งมะนาว
ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ
ปลาตัวนี้โลกว่า
สิบโลกว่าสิบโลกว่า
ตัวนี้สิบโลกว่า
ดูเนื้อนะครับดูการนึ่งโอ้โห
นี่ปลาลุยสวนมันที่หมายเหมือนขึ้นมา
ดูเนื้อ
สีสันต้องบอกเลยนะครับว่า
โอ้โห ดูนะดูสีครับ
สีสันการแต่งหน้าตาต้องบอกว่าร้านกีตาร์ ดอท คอม นี่มืออาชีพจริงๆนะครับ ดูนะครับ การจัดแต่ง
เจ๊เปิดเครื่องแปะให้พี่ดิ
อันนี้โดยโดยกุ๊กลนหรือเปล่าครับเนี่ย
เอาไม่ใช่ครับอันนี้ภรรยาของเจ้าของร้านครับ
อ๋อภรรยาเจ้าของร้านกุ๊กแนนนะครับ ว้าวแนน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 ซี
ว่า หอยเต้เด้งตลอ่ดอะโซเชียลบล็อก
อันนี้
เด้งตลอด
ไม่ออกไง ไม่ออกไปแล้วนะ
ผมชอบผมชอบชิ้นนี้มากเลย
อ๋อเมนูอันนั้นที่
มันทำให้ได้อารมณ์มะนาวมากเลยครับ เพราะมะนาวมันนี่เก็บหลังบ้านเลยวะเนี่ย
เอาเกลือป่นนะพี่เกลือป่นมะนาวสไลด์
ครับอย่าลืมนะครับแวะมาที่กีตาร์ ดอท คอม นะครับบ่อถ้ำ ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็มาที่ร้านป้าพลก็ได้ฮะเดี๋ยวร้านป้าพลอยู่ติดป้อมตำรวจ
โทรสั่งผักดิ
นะครับ เราก็จะบอก guideline ทางท่านมานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับกีตาร์
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
ดอท คอม นะครับคุณกีตาร์และคุณแนน
พี่ เบอร์โทรเบอร์โทรเลยเบอร์โทรเลย
นะครับเบอร์โทรเบอร์โทรเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวค่อยทีหลังครับเปิดเฟซไปเลยนะครับอ่า กีตาร์มงคลนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ